ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่ใน Military Tycoon อีกแล้วนะฮะวันนี้นะฮะเราก็จะมาสอนวิธีวิ่งในมือถือกันนะฮะก็คุณจะสังเกตได้ว่าเวลาที่เราเล่นเกมนี้ในมือถือเนี่ยมันจะไม่มีปุ่มวิ่งขึ้นมาเลยนะฮะถ้าเกิดเราอยู่เฉยๆแบบนี้เนี่ยคือดูจากข้างซ้ายข้างขวาไม่มีนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นในคอมเนี่ยคือมันก็จะมีปุ่มวิ่งตลอดเวลานะฮะทำให้คนเล่นในมือถือเนี่ยอาจจะเสียเปรียบคนเล่นในคอมพอสมควร เพราะว่ามันไม่มีปุ่มวิ่งนั่นเองนะทำให้ตัวเราเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวช้าลงนะ แต่ว่าวันนี้นะฮะเราจะมาสอนวิ่งในมือถือกันนะ อย่างแรกเลยนะฮะการที่จะวิ่งในมือถือได้คุณจะต้องถือปืนสักปืนก่อนนะฮะก็เลือกปืนได้เลยนะ จะเป็นปืนก๊อกที่แบบราคาถูกสุดเลยก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบปืนที่มันแพงสุดแบบว่าชั้น สอง ก็ได้นะฮะแล้วแต่เลย แต่เงื่อนไขก็คือปืนที่คุณจะถือนะฮะจะต้องเป็นปืนที่คุณถือมาแล้วเนี่ยมันจะมี ยู ไอ ต่างๆ ขึ้นมาตรงข้างขวาแบบนี้นะฮะก็เริ่มต้นเลยนะฮะถ้าเกิดคุณถือปืนมาคุณจะสังเกตเห็นปุ่มวิ่งที่ข้างซ้ายของจอใช่ไหมมันจะมีรูปคนวิ่งอยู่ ให้เรากดรูปคนวิ่งไปนะฮะตอนนี้ตัวละครเราจะวิ่งอยู่นะ ตอนนี้คุณจะไม่เห็นเพราะว่ามาอยู่ในโหมด เอฟ พี เอส นะ ไม่ต้องกดค้างนะฮะ แค่กดเฉยๆนะ แล้วก็หลังจากนี้ให้เราเก็บปืนไปซูมแบบว่าตามปกตินะฮะ แล้วก็เดินฮะ นี่ฮะ ตอนนี้เราก็จะทำการวิ่งแทนที่จะเป็นเดินตามปกติ แบบที่คนเล่นในมือถือเป็นกันแล้วนะ ตอนนี้เราก็จะสามารถวิ่งได้ในมือถือนั่นเองนะฮะ โอเค ทวนอีกรอบนะ ก็คือคุณถือปืนมานะฮะ กดปุ่มวิ่งตรงข้างซ้ายไปหนึ่งรอบไม่ต้องกดค้างนะฮะ แล้วจากนั้นเก็บปืนแล้วก็เดินฮะ เท่านี้คุณก็สามารถวิ่งได้แล้วใน Military Tycoon ในมือถือนั่นเองนะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ไม่รู้วิธีนี้แล้วกันนะฮะ โอเคสวัสดีลาไปก่อน บ๊ายบายฮะ